สวัสดีครับ พี่ม้าพาเพลินกลับมาอีกนะครับ ก็หายไปนานพอสมควรเนื่องจากว่าติดธุระติดภารกิจเยอะ วันนี้มีความพร้อมก็อยากจะมาทำวิดีโอคลิปเกี่ยวกับเรื่องการพัตต์ต่ออีกสักสี่ตอน วันนี้ จากประสบการณ์ที่ได้ทำไปนะครับ ก็มีพวกพี่ๆหลายคนได้สอบถามเข้ามา แล้วก็บอกว่าพี่ม้า พูดให้มันง่ายกว่านี้ได้ไหมว่าวิธีการพัตต์มันเป็นยังไง หลักที่ผ่านมาเนี่ยผมพยายามที่จะใช้หลักของการพัตต์โดย ยึดหลักวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็มาอธิบายให้ฟัง แต่วันนี้จะพูดให้เข้าใจง่ายที่สุดเลย วิธีง่ายๆสุดก็คือหลักของลูกสูบ เคยเห็นลูกสูบไหมครับ ลูกสูบที่เวลาเรามี เหมือนกับไอ้ที่สูบลม เราดึงออกมาปุ๊บ แล้วเราก็ดันเข้าไป แล้วลักษณะดึงออกมา แล้วก็ดันไปเหมือนเติมลมยางประเด็นผมก็อยากจะพูดว่าวันนี้ผมทำมือเหมือนสวัสดีอย่างนี้นะครับ หลักการพัตต์ก็ง่ายๆก็คือว่าให้สองมือเนี่ยเป็นมือเดียวกันประกบกันไว้อย่างนี้ <coughs> แล้ว ให้มือ <coughs> มือมือหนึ่งมือซ้าย ดันมือขวาไปทางขวาอย่างเงี้ย โดยที่มือขวาอยู่เฉยๆนะครับ ไม่ได้ทำอะไร แล้วมือมือซ้ายอยู่เฉยๆขาสวิงขาพัดกลับก็ดันกลับมา แค่นี้ครับ หลักการมีแค่นี้แต่ถ้าเกิดในระหว่างที่ผมเอามือซ้ายดัน แล้วมือขวาผมดันดึงด้วย มันก็จะแกว่งไปแกว่งมา ในระหว่างที่ผมเอามือขวาดันกลับไป แล้วมือซ้ายดึงด้วย มันก็จะแกว่งไปแกว่งมา แต่หลักการง่ายๆก็คือว่าหลักของลูกสูบก็คือว่าให้ดันด้านเดียว มุดมือขวานิ่ง มือซ้ายดัน มือซ้ายนิ่ง มือขวาดัน หลักการพัดมีแค่นี้เองครับ คราวนี้ก็จะมีบอกว่า หลายคนบอกว่าแนะไปแล้ว เคยพัดลงแล้วบางครั้งพัดไม่ลงเลย อันนี้เดี๋ยวเราจะพูดในคลิปต่อๆไป ในส่วนของคลิปนี้ก็จะพูดให้ฟังว่าแล้วผมจะอธิบายจากการพัดคลิปตอนนี้จะทำเป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็อธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ถ้าสมมติว่าผมจรดมืออยู่อย่างนี้นะครับ อยู่ในท่าพร้อมเตรียมพัด แล้วก็ ยืนย่อในลักษณะที่เหมาะสม แล้วก็ให้ ประสานมือสองมือเหมือนเรา พนมมืออย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปจดไปที่ลูก แล้วเราก็เล็ง แล้วเราก็ดันเหมือนลูกสูบ มือขวานิ่ง มือซ้ายดัน แค่นี้เองครับ ลงแล้ว ไม่ได้ใช้แรงอะไรก็คือว่ามือซ้ายดันไปทางขวา พอถึงจุดที่เราคิดว่าระยะพอที่จะสวิง เราก็ดันกลับมาทางซ้าย อันนี้หลักของการสโตรกก็คืออย่ากระแทก ดูใหม่นะครับ ง่ายๆครับ จรด เข้าใจง่ายๆนะครับ หลักการก็คือยืนในแบบที่เหมาะสม แล้วก็เหมือนพนมมือ เหมือนหลักคล้ายๆลูกสูบ มือซ้ายดันไปทางขวา พอถึงจุดที่คิดว่าเหมาะสม มือขวาดันไปทางซ้าย เห็นไหมครับ ไม่มีการ กระเพื่อมไปกระเพื่อมมาอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเรา ใช้ทั้งสองมือพร้อมกัน มือนี้ดันมือนี้ดึง มันก็จะ ไปมากไปน้อยไม่สมดุล แต่ถ้าเกิดว่ามือหนึ่งนิ่ง แล้วมือหนึ่งดัน มือหนึ่งนิ่ง อีกมือหนึ่งดัน แค่นี้แหละครับ ก็อยากจะฝากว่าคลิปที่หนึ่งเพียงแค่นี้เองว่าง่ายที่สุดเลยคือพัตต์แบบลูกสูบ ก็ สั้นๆพอเข้าใจนะครับ ขอบคุณมากครับ